ลงในทุก
ไปหลังเลยไหม หลังเลย
ไอชื่อด่านทะเลทรายนี่เปกาโดนี่อย่าเลยดีกว่า <laughs> โอ้โห
มาโซ่ปะไกลๆหน่อย
กู
หืม
จะภาวกิจ
เอลโตโต้
วะ
โดดหรอ
โดดแล้วโดดแล้ว
ฮึมฮึมฮึมด่านทะเลทรายต้องได้ยิงสักบ้างดิ
อ้าวชิบหายไม่ถึงว่ะ
ถึงเหรอไม่ถึง ถึงไหม
กูว่ากูถึงถึงเมืองเลยล่ะ
อืม
เออเดี๋ยวถึง
เนมอนเนมอน
รอดูกู
มึงกด control ค้างเหรอดิ
เนมอน กด control ค้างอยู่
ใช่กด control ค้างกด control ค้างแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้กด W A S D เลยกด control ค้างเดียว
กด control ค้างที่ไรความเร็วกูลดลงทุกที
เฮ้ยเมืองไม่มีคนลงเหรอวะเฮ้ยเอาจริงดิ
มันมันไปไม่ถึงเมืองมันไปไม่ถึงเมือง
มึงดูดิเนี่ยกูเข้าเขตเมืองแล้วไอ้เหี้ย
มันมันเข้าขอบเมืองแล้วเนี่ยแต่ตัวมอนมีรถ
บ้านที่กูมา
เดี๋ยวมอนรถของมอนเอารถไปรับโอเครถจี๊ปด้วยแหละ เชี่ยรถประกอบฉากไอ้ห่าเฮ้ยตรงนี้ของดีดินกระเป๋าสาม
ไม่ไม่มึงลงมึงลงถึงคนเดียวเพื่อน ไปไม่ถึง
ของดีลงมาของดีว่ะกระเป๋าสาม
เก็บ
เย้
เอ็ม สิบหกก็เอาวะตอนนี้ถืออีโต้อยู่กระบอกเนี่ยเฮ้ยพวกเราก็ไม่ได้ห่างไกลนี่หว่าเราก็พวกเราก็อยู่ใกล้ๆอยู่
บ้าละ
เอ็กซ์พลอชั่น
อืมตรงเราไม่มีใครลงใช่ป่ะลิฟ
น่าจะไม่มี
ไม่มี
แต่ไม่รู้ว่าจะมาหรือเปล่า
เออ อันนี้จะทิ้งไม่แน่แน่นอน
ต้องรีบต้องรีบต้องรีบโดในเมืองให้หมดอ่ะเดี๋ยวมันกำลังไปหาดินเฮ้ยตรงนี้มันสนามมวยเลยเนี่ย
โอ้ยบอทไอ้เหี้ยบอท
เอ๊ะเอาว่ะเอายิงบอทรีบยิงบอทเถอะ สภาพมีเอลิบอลรีบน็อกไอ้บอทไม่ใช่ เฮ้ยเจอกระทะว่ะ
ใช่
เอากระทะมาฟาด player แม่งเลยโอ้ย ออกจากสนามมวยดีกว่าไปหาที่อื่น เฮ้ย เฮ้ยลิฟตรงเอมีบอทปะเห็นคนอยู่ด้านล่างกูเห็นแวบๆปะ
มันกูไม่ได้ดูกู
มึงโดดลงไปเจอก็ยิงเลยนะว่าจะเป็นบอทแหละมันแต่มันแก้ผ้าใช่ไหมเลยมีแยกกันรูทนะต้องระวังหน่อยแบบทะเลทรายนี่แบบต้องระวังตาต้องดีอ่ะ เว้ย
ไม่ต้องดีขนาดนั้นวะ
โอ้ยตรงนี้แม่งแม่งลาน ลานอะไรเนี่ย ลานอะไรวะเขาเรียกว่าลานเอ่อลานละครสัตว์เหรอ
มึงมึงไม่รู้มึงไม่ต้องพูดก็ได้
มันลานกว้างจริงตรงเนี้ยที่มันอยู่วงวงอ่ะวงกลมอ่ะ
อันนี้กูขับรถนะ
เสียงปืนลั่นจังวะใช่ปะไม่ใช่ดิ
อ่าฮะ
อู้ตรงนี้ scope เยอะเลยจัด
scope อะไร
มีมี red dot แล้วก็ holo แค่นั้นแหละ
เยอะแค่ไหนกันเชียววะ
เยอะชิบหายเลย ไอ้สัส
เยอะแค่ไหนกัน
มี เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนว่ะชิบหายละ
ไอ้ดินใจ
มันเจอคน ตรงมันจะเจอคน
ฮะ ไอรีบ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 ก่อสามก่อสามรีบก่อสาม
ช่าง มันไม่เกาะสามได้แล้วเกาะสามได้แล้ว
เอามา
เดมอนกำลังฆ่า
โอ้ยโอ้ยชิบหายละ
ได้ปะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปช่วย
มันน็อกแล้วอืมของ
ไอมอนก่อสามเอาไหม
ได้ได้ได้ ตรงนี้มีของเอ๊ะเอ๊ะตัวนี้มีของดีป่ะ ของดีมีอะไรบ้างของดีมีอะไรบ้างเดี๋ยวเดี๋ยว ดูบนตึกนี้ของดีกับลิฟต์ดูดิ เงินของม่อนน่าจะเต็มเต็มที่ละ
ฮะอะไรวะ
เรามีกระทะไอ้นี่ว่ะ เอ้า
เอ
เอ้ยทำไมมัน
โอเค
โอเคไอดินสอง
แล้วไม่
ยกทีหนึ่ง
ยิง กู
เองไม่ใส่ขายาวหรอ
กูหนึ่งดอก อ่ะแต่กูพยายามหากางเกงอยู่เว้ยเพื่อน
ตัวนี้ของไม่ค่อยมีละอ่ะเราน่าจะของฟูละเดี๋ยวม่อนดูข้างนอกให้ม่อนลาดลาดลาวข้างนอกให้ไปสติ๊กเลย ลาดลาวลาดลาวลาวลาว
โอเค painkiller ใครเอาไหมเนี่ย
เอคิเลอร์
มีกระป๋องหนึ่ง
กินน้ำก่อน
ไม่มีเลยเหรอ
อยู่ในเมืองมันกว้างๆดีเนาะ พยายามอยู่ใกล้ๆเอาไว้อะ ตอนนี้มันหันดูรอบๆว่าเจออะไรไหม เดี๋ยวมันไปหาดินก่อน
มี buggy อยู่ตรงนี้ด้วยเพื่อน
<laughs> ดินโดดขนาดไหนเมื่อกี้เห็นโดดลงมาจวบเลย
ก็มันไม่เจ็บอยู่แล้ว
เอ้ยขึ้นตึกสูงไหมเพราะตึกสูงนี่มันจะมีไอ้ตรงกลางเมืองมันจะมีที่สติ๊กตึกสูงอยู่
โอเค
เอาดิ
ตึกไหนตึกนี้เหรอ
ของกูก็น่าจะฟูแล้ว
กูได้พันท้ายแล้วนะไม่ต้องหาให้กูละ
รู้จน
อืมอืม
รู้จนของฟูเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
เนี่ยฟูเนี่ยไม่รู้จะรู้อะไรดี
บอท ตัวเดียว
โอเคตอนนี้มันกำลังจะขึ้นที่สูงแล้ว เตรียม
airdrop อยู่ทางร้อยแปดห้า
เตรียมใส่คุณ
อยู่ไกลมากๆ
เอาเชี่ยคุณโคคูหายไปไหนวะเนี่ย
อ้าวเขียดิน bug ไอสัตว์ดิน
ไอ้เลฟไอ้เหี้ย
ชิบหาย bug ไอ้เหี้ย
ไม่นะไอ้เลฟเราผสมรวมกัน
บักอะไรอ่ะ
โอเค
เอ๊ะ รีบมามาก่อน
เอาอะไรวะ
ศพที่อยู่ที่มันมีคุณโคกอยู่ตรงไหนวะ
อะไรมึง
เอาคุณโคกกลับมา
ก็อยู่ข้างล่างนะอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง เดี๋ยวไปดูข้างล่างตรงมอไซค์อ่ะ
ตึกนี้เหรอ
ไม่ไม่ตรงมอไซค์ตรงมอไซค์ที่กูจอดมอไซค์ไว้อะ
สติ๊กมอน สติ๊กเอาคุณโคกกลับมาคุณโคกกลับมา
นั่นน่ะมอน โน่นโน่นโน่นมันอยู่นู่น
ไหนไหน อ๋อสีเหลืองนี่เอง mark ป่ะ
อ่าทางขวามึงเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละตรงนั้นแหละ
อ๋อศพนี้ศพนี้โอเค อ่าโอเค ได้แล้วให้ เอ อาร์ ใส่ เอ้าไปไหนแล้วน่ะ เอ้ากูหยิบแล้วนะ อืม เอาโหลเถอะ โอเค อยู่ตึกเนี้ย
ไม่เจออะไรเลย
เดี๋ยวมาเปิดประตูให้ ปิดยังวะโอเคปิดแล้ว เตรียมสติ๊กที่สูงเนี่ยตรงเนี้ยเขาชอบใครเข้ามาโดนยิงอย่างเดียวอ่ะ <laughs> เราไม่กดสาม
เอาพวกมึงขึ้นดาดฟ้าหมดเลย
ไม่รู้ตอนนี้ก็อยู่ดาดฟ้าคนเดียว อ๋อใช่มีมอนมาด้วย
นี่ฉันเองรีบดูที่จุดนะมันดูฝั่งทิศ ทิศเอสแล้วกันนะ
ก็ระแวงกันทั้งหมดนั่นแหละไอ้เหี้ย
อ่าฮะอ่าฮะ เฮ้ยลิฟ
รอเขาเราอะ
ตรงโน้นมีรถเหิน มีมอไซค์มาด้วย เฮ้ยมาเป็นแก๊งว่ะ ตรงนี้มันหันเห็นปะ
เดี๋ยวนะยังไม่เห็นมึง
ตรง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 เขาโน้นมาร์กไงวะ
เอฟ สาม
ประมาณช่วงเนี้ย เห็นไหม เห็นเหินอยู่ ระวังมันเข้า
กำลังกำลังส่อง
เครื่องบินใช่ปะโอเคเห็นคนเห็นเห็นคนเห็นคน
ลองโดนสองกระบาลด้วย
ตรงโน้น เฮ้ยลิฟมีแวมมันส่องเราอ่ะ ฝั่งโน้นอะ สอยไกลสอยเลยมันมันกำลังจะสอยเราเนี่ยสังเกตนะมันนิ่งนะ
เออกำลังดู
ที่ไหน ที่ไหน
สองร้อยสิบสองร้อยสิบสองร้อยสิบอยู่สันเขาเลย แล้วมันยิงเหรอ
เออลองยิงดูแต่มึงกัดที่ลมมาดิ
ไม่มี
เฮ้ยลิฟลิฟ
มันรู้ตัวแล้ว
เขาสูงมี
โดนอยู่โดนมันละ
เสื้อเขียวเสื้อเขียวตรงสองร้อยยี่สิบ
ไอ้มันก็เปลี่ยนทิศแล้วนะ อ่าฮะอ่า
เข้าเข้าตึกก่อนเพราะว่า
โอ้
เฮ้ยแม่งแม่งสอยเลยอ่ะไม่มี sniper เหมือนกันชิบหายแล้ว
ไม่ใช่เหรอดิ
อืม
อุ้ยอุ้ยชิบหายแล้ว แป๊บนึงนะ เฮ้ยแม่งยิงจากเขามาเลยเนี่ยโคตรโคตรเซียนอ่ะ มันเจอหนึ่งตัว
โอ้ ยิงกูด้วย
ตอนเนี้ยเสียเปรียบมากคุณคุณโคกยังไม่โดนแน่คุณโคก
อืม
เอ้ยยิงจากไหนวะ
มันรู้ได้ไงวะไอ้เหี้ย
มันอยู่บนเขาแคนยอน
แล้วก็ตอนแรกตอนแรกไอ้มอนไอ้มอนไปยิง
ไม่ไม่
แคนยอนหน้านู้นเลยมันอยู่ไกลมาก
ไม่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 มันรู้ได้ไงว่ากูอยู่
อุ้ยเชี่ยโดนยิงแล้ว
เอ้าเหี้ย
หน้าต่าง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 
ไปหลบหลบหลบหลังนะหลบหลบหน้าต่างเอาไว้เดี๋ยวมันมันดูพวกมันถ้ามันกัน ฮิวก่อน
ระวังนะระวังนะระวังมันชาร์จด้วยนะ
เออเออ เอ๊ะเดี๋ยวงี้ รีบรีบ ห้ามมันชาร์จขึ้นหน้าต่างอ่ะ ต้องให้คน sniper ก่อน เดี๋ยวถ้ามันชาร์จมันจะมันจะรอชาร์จตรงนี้ถามว่าตอนนี้มัน
เดี๋ยวลงไปหน้าต่างเข้ามา
รีบ ตอนนี้ มันเล็งเราแบบดาดฟ้าหรือว่าถ้าเราวิ่งขึ้นไปโอกาสวิ่งขึ้นไปเรา stick ได้เลย แต่ที่มันแน่ๆคือวงอยู่ฝั่งนู้น
ฮะ มึงช่วยพูดให้กูหายงงทีได้ไหม
จะขึ้นดาดฟ้าหรือจะไปเข้าวงเธอเอา
ไม่ไม่เราก็อยู่ในวงอ๋อไม่
ขอวงว่ะ
อยู่ขอบวงนู่นๆอ่ะแล้ว
ไปไปเลยพ่อไปเลยพ่อ
เอาไง
ลงล่างลงล่างลงล่างดีกว่าดินมา
ดีดีไป
มันอยู่ที่ท่ามันอยู่มันอยู่ที่ท่ามันอยู่ที่ท่าข้างหน้าไปก่อนเลยไปก่อนเลยไป
อ่ามอนมอนมอนวิ่งกับลิฟต์แล้ว ลิฟต์ลิฟต์ลงไปแล้วบอกว่า
ไม่ไม่ไอดินไอดินมาเลยไอดินมาเลยอาศัยจังหวะที่มันกำลังยิงกับชาวบ้านเขาอยู่อ่ะมันจะ
ไปก่อนเลย
อาศัยจังหวะที่มันยิงตี้กันอยู่อ่ะมันมีตี้อยู่อ่ะ
มันจะมามองไม่เห็นเราเลย
ไปไปตึกนู้นเลยย้าย
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่ง
ตามหลังตามหลังลิฟต์ตลอด
เอาเดี๋ยวเฮียผิดตึก
รีบ อินเตอร์เลยวงมันไหมโอ้
ผิดตึกตึกผิดตึก
เสียงจริงข้างหน้า
ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย ข้างหน้าเลยถึงได้บอกไงว่าข้างหน้าเลยระวัง ถ้าพวกมึงจะมูฟกันไปอ่ะค่อยๆมูฟค่อยๆมูฟค่อยๆมูฟ
เชี่ยเชี่ย
นั่งไว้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 
มาตึกนี้มาตึกนี้มาตึกนี้
นั่งแล้วนั่งแล้วนั่งแล้ว
นั่งไว้กดชิป
ไอ้รีบไปนั่งคนเดียว
อย่ากดชิปอย่ากดชิปนั่งไว้ค่อยๆมูฟค่อยๆมูฟ
ในนี้มีอะไรบ้างอะ ไม่ต้องรู้ละของอะดินมามาเร็วไปอยู่
ไม่ถ้ามีหัวมี
ยึดยึดยึดพื้นที่ยึดพื้นที่ยึดพื้นที่ โอ้โห
เดี๋ยวมันขึ้นที่สูงเรื่อยๆนะ
ถังน้ำมันวาง
ตรงนี้ตึกนี้มันขึ้นได้ใช่ไหมที่สูงขึ้นเรื่อยๆป่ะ
ขึ้นเรื่อยๆขึ้นเรื่อยๆอย่าอย่าถึงดาดฟ้านะเว้ย
โอเค ดาดฟ้าโดนแน่นอนอะ
ดาดฟ้าคือโป๊ะแตก
พยายามพยายาม อยู่ขอบขอบด่านฟ้าเอาไว้กันนั่นแหละเออ เอ้ยไม่ไม่อย่าอย่าถึงด่านฟ้า นี่ไงเก็บเสียง เอส อาร์ เจอแล้ว นอนแล้วนอนแล้ว
เจอแล้ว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 ใกล้ๆเลยใกล้ๆเลยใกล้ๆเลย
รีบสอยรีบสอย รีบรีบช่วยดูดูตรงที่แถวบันไดที
ไม่ไม่ไม่ต้องเข้า
บันไดกูเสียวแม่งมันสเปรย์หลัง
มันมีบันไดสองจุดมันมันขึ้นได้สองมันขึ้นได้สองจุดตรงบันไดอ่ะคุย
อยู่ดูอยู่
เอ้ยตรงม่อนตรงม่อนมีตรงม่อนมีประมาณทิศทิศ เอ็น อี ประมาณแปดสิบห้ามี smoke แล้วเห็นไหมเห็นไหมดูหน้าต่างม่อนมันจะรู้มีมี smoke ตรงนู้นเลย
อันนั้นเห็นกูเหรอ
มันแยกแยกไปทาง เอ็น อี แล้ว หกสิบหกสิบ นี่นี่ตรง smoke smoke เยอะมากเลยรีบดูส่องดูดิเห็นไหมเยอะมากหลายตัวมากเออตรงที่นี่เห็น
แป๊บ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 
ไม่โดนไอ้สัส
เรา
เจอแล้ว
แย่แล้ว
มีเก็บเสียงเฮ้ยน้ำมันยิงเลยยิงเลยจังหวะน่ะวิ่งหน้า เชี่ยหยิบผิดปืน
เข้าบ้านไปแล้ว
หยิบผิดปืน อุ้ยอุ้ยใจ เดี๋ยวมอน
อู้เอ็มยี่สิบสี่
เดี๋ยวมอนคอยดูบันไดให้แล้วกันนะ
กิริสุเอ็มยี่สิบสี่ของกิริสุนะเอ็มยี่สิบสี่ของกิริสุ
เพราะ เพราะเพราะเพราะตัวเองกำลังเพราะตัวเองกำลังอันนี้อยู่ มันอยู่ในบ้านมาแล้ววะเชี่ยวงก็เล็กข้างหน้า
เอ็ด
เอาไงย้ายหรือยิง
ผ่านนั้น
ดู
มันเล่นอย่างนี้อยู่เลย
เดี๋ยวมันกิน
ใจเย็น
มันกินไอ้ยาแก้ปวดรอละ
เหลือเวลาหนึ่งนาที
เดี๋ยวมันกินยาแก้ปวดก่อนละมันจะได้วิ่งอะไรก็ชูชาย เฮ้ยตรงนะ
แดกรอเลยแดกรอเลย
เมื่อกี้หูฟังเองว่าไดยินเสียงตีน
ตีนเพื่อนหรือเปล่าเฮีย
อืม
ตีจริงตีจริง
รอสเปรย์ก็ได้
ตีจริงตีจริงตีจริงตี
ดินเหรอดินจริงเหรอ
ตีจริงตีจริงแต่ไม่แต่ไม่รู้ว่าตีนเข้าบ้านหรือเปล่า
รีบรีบออกไปลาดตระเวนละเดี๋ยวมันตามหลังรีบไปมันจะได้รอดไปตรงบันไดอย่างเดียวเจอ
อยู่ตรงไหน
บันไดมีสองฝั่งไม่ใช่เหรอ
ใช่ฉะนั้นเราไปฝั่งเดียวพอ
ตรงไหนก็ไม่ ตรงไหนก็ไม่รอดทั้งนั้นแหละ
วัดดวงไปเร็ว วัดดวงไปวัดดวงไปเร็วๆรีบลงรีบลง
มัน มันมันมันตามมันตามของ
เดี๋ยวไม่ทัน
มันมันตามไอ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 ดินแล้วกัน
อย่าลงถึงชั้นหนึ่งนะลงถึงชั้นหนึ่งดีกว่า
โอเคโอเค อ๋อ
อุ้ยวิ่งแล้วโว้ย
ไอดีเป็นโดดก่อนละ
กูโยนแล้วฮะ
มารีบไม่ต้องห่วงกูมาแล้ว วงเล็กมากอ่ะตอนนี้ผู้เล่นสิบเอ็ดคนนี่เหลือกี่คนไม่รู้เลย
ก็เหลือสิบเอ็ดคน
เฮ้ย กูว่าในวงในในในวงกลมนั้นน่ากลัว เราต้องเข้าไง ดินฝั่งนู้น
อย่าปาระเบิดอย่าอะไรนะ
ไม่ไปไปไม่มีระเบิด
วงมา
วงมาแล้ว
มันยิงมาแล้วมาแล้ว
ลุย ลุยลุย
เห็นยัง
บอกเห็นมันเลยมันจากฝั่งนู้นรีบ
เอาไม่ไม่มันยิงมันยิงนี่มันยิง
สอยเลยรีบ
ดินมา ไม่ไม่ไม่หยุดหยุดหยุด ไอ้ดินมาหาคนไอ้ดินมาหาคนเลยลูก
ดินดินดินมันหันหลังมันหันหลังอยู่
กูได้ รอดแล้ว
เออ รีบขึ้นไปเลย
เอาหนึ่ง
ตรงไหน
มัน
สวยอีกตัวหนึ่งรอระวัง
รอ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 เข้ามาหารอมันเข้ามาหาไอ้เหี้ยวงเข้า
รีบ รีบ
อยู่ไหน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 
ข้างนู่น
สามสองตัวแล้ว
ตรงนี้ได้แล้วตรงนี้ได้แล้วตรงนี้สบายแล้ว
รีบรีบเซมอนทีมอนฮิวก่อนดินดินเข้ามาเร็ว เฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้น ดินซิงเกิลเอาไปเด้อ ใน smoke ใน smoke ใน
มาแล้วดินมาแล้ว
smoke ใน smoke
ไอ้ดินไอ้ดินวิ่งขึ้นเลยวิ่งขึ้นเลยลูก ไม่ไม่มี sniper แล้ววินาทีนี้ไม่มี sniper แล้ว
เฮ้ยเชี่ยชิบหายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกูโดดไม่ได้กูติดโอ้โหแม่งโดดเป็นช้ามาก
วิ่งมาได้เลย
ไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้นอยู่ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ยังได้อยู่
มันอยู่ในตึกเหรอ
มันอยู่ข้างบน
ตึกนี้เหรอ
เอออยู่ในตึก
อุ้ยโอ้โหเอาว่ะเอาไง
เห็นปะล่ะ
เอาไงดักเราดักแล้วเราดักแล้วตอนเนี้ย
เห็นปะล่ะ แล้วนึงไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องกูกูแฟดให้
เอาเลย แฟนแล้วเข้าเลยมะ
โอเคแฟดกูหมดแล้ว
มึงมึงเข้ามาชาร์จได้เลยปะมึงเข้ามาชาร์จได้เลยปะ
ดินยังไงวะ อยู่ในตึกปะ
ไอ้กูรอ
อยู่ในบ้าน
รอแล้ว
อย่าเอ้ยเอ้ยมันโดดหน้าต่างมันโดดหน้าต่างมันโดดหน้าต่างได้ได้ได้
บ้านยึดแล้ว
ได้ได้
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
สวยไหมสวยไหม
เฮ้ย ไอ้นี่ถอยก่อน
ไม่ไม่มึงไม่เข้าบ้าน ปาแฟด ปาแฟดนะระวังด้วย
โอเค โอเค เอาแล้วอีกจุดหนึ่ง ดักไว้
กูเข้าบ้านนะเข้าบ้านนะ
เข้ามาเข้ามาเถอะไม่ไหวแล้ว
ระวัง
อุ้ยโดนระเบิดชิบหายขึ้นมาได้ขึ้นมาอยู่
โอ้มาขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
มันขึ้นมันขึ้น
ขึ้นมาขึ้นมาเออขึ้นมา
โอเคโอเครีบลงมาทำไมอะ
กูจะเข้าบ้าน
เออช่างมัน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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เร็วๆเป็นครั้งแรกเลยนะ ดิน save มาก่อนเลยโอ้ยเชี่ยกูไหล <laughs> กูกูโยกตุกโยก
มันอยู่อีกห้องนึงนะระวังด้วย
เฮ้ยมันมันปา smoke ว่ะ
มุม
เอาไงดี
มุมที่มึงส่องส่องได้แล้ว
กูได้ระเบิดแล้วมันอยู่ห้องไหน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 
ตอนนี้ไอ้สองคนอะ
มันมันสุดแค่นี้เว้ย
ไอ้สองตัวนั้นน่ะมันกดดันเราแล้วเราเราไม่สาม
โอเคแป๊บนึง
โอเคสาม
ไอเชี่ยปลาผิดอัน
ปาระเบิด
แปดเหรอ มันอยู่ฝั่งนู้นเหรอ
ไม่ไม่ปาก่อนระเบิด
อยู่ฝั่งนู้นเหรอ เดี๋ยวมันอ้อมอ้อมฝั่งนู้นได้ปะ
ไม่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 กูกำลังเช็คอยู่ว่าไม่กูกำลังเช็คอยู่ว่ามันอยู่ห้องไหนมันดูตรงบันไดให้กูด้วย
ดูอยู่ดูอยู่ เสียงเองกดเองดึงสลักระเบิดเหรอ
เออ
ลิฟต์ในนั้นมีห้องเล็กไหม
มันดักตรงไหนอยู่
ชิบหายแล้ว
ชันละชันละ
ไอ้ไอ้ไอ้มอนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งชาร์จอย่าเพิ่ง
มันมีห้องอยู่ห้องนึง
อะไรนะ
พอดี
ชาร์จใจเย็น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 สามสองเราได้เปรียบอยู่สามสองเราได้เปรียบ
ได้ได้ได้
มันกำลังจะระเบิดไฟปาระวังวะ
เฮ้ยเชี่ย ใครปาระเบิดไฟเนี่ย โอ้ยโอ้ยระเบิดไฟ
โอ้ยโดนโดนบีบ
โอ้ย
โดนบีบโดนบีบ
เอาหน้ามายัดหลัง
อ๋อ ได้เปล่า
สวยสวยอีกคนนึงดิคนเดียว
ไม่แชมป์แชมป์ไม่พวกเราแชมป์แล้วพวกเราแชมป์แล้วกู print screen ให้แล้วกู
หรอ
print screen ใช่ print print screen ให้แล้ว print screen ให้แล้ว print screen ให้แล้ว
โอ้โห เมื่อกี้เป็นไงบ้างอะ
แชมป์แล้วแชมป์แล้วไอ้เหี้ย
เมื่อกี้วงวงบังคับให้ตายไปเลยเหรอเมื่อกี้โอเคผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์เพจ
เหนื่อยชิบหาย
TheGangstar ด้วยนะผมกดติดตามด้วยก็ดีนะฮะแล้วก็ไปกด เอ่อ subscribe ในช่อง TheGangstar ด้วยครับผมสำหรับวันนี้เราสามคนขอลาไปก่อนเจอกัน
เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยชิบหาย
เดี๋ยว